สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาเงินด้วย canva dot com นะครับ ใครที่ไม่รู้จักว่า canva dot com คืออะไรนะครับ ก็แนะนำกันก่อนว่าเป็นเว็บไซต์นะครับ ที่เราสามารถออกแบบโลโก้นะครับ ออกแบบ อีบุ๊ก ออกแบบรูปภาพ Presentation นะครับ คือเป็นอะไรที่ครบวงจรเกี่ยวกับการออกแบบทุกอย่างนะครับ รวมอยู่ในเว็บเดียว แล้วก็มันใช้ฟรีด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะหาเงินนะครับ แล้วก็อยากจะทำรายได้นะครับกับ canva dot com เนี่ยนะครับ มันจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เนี่ยดูให้จบนะครับ จะบอกรายละเอียดเยอะมากนะครับ สวัสดีครับ ผมเซียนเป็ดครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ อย่าลืมช่วยกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะครับ ใครที่มีคำถามนะครับหรือว่าปัญหาเนี่ยสามารถแอดไลน์นะครับ ไปที่ แอทเซียนเป็ดนะครับ เข้าไปคุยกันในไลน์ได้ หรือว่าเข้าไปจอยกันใน Facebook Group เซียนเป็ดของผมได้อีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับว่า canva dot com เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเพจของผมเองนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงในตัวที่เป็นภาพหน้าปกของผมเนี่ยนะครับ ผมใช้ตัวนะเป็นเหมือนวิดีโอ แล้วก็มีรูปมีข้อความแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็ใช้ Canva ทำนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพของผมนะครับ ผมใช้ Canva หมดเลยนะครับ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับกราฟิกทั้งหมดในช่องในเพจของผมเนี่ยนะครับ ผมใช้เป็นตัว Canva หมดเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัว YouTube Channel ของผมนะครับ เนี่ยผมก็ใช้ตัว Canva ทำนะฮะ Canva เนี่ยทำได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยสวยไหมครับ เนี่ยเป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมทำรูป photo album อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยทำเป็นข้อความแบบนี้นะครับ นี่ผมใช้ Canva หมดเลยนะครับ ซึ่ง Canva เนี่ยมันทำได้หลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมทำอะไรบ้าง นี่นะครับ ผมทำเป็นสิ่งที่เรียกว่า Presentation นะครับ เนี่ยตรงนี้ผมก็ทำเป็น Presentation นะครับ แล้วผมก็สามารถ เอาไปแจกจ่ายนะเป็นไฟล์ เป็น อีบุ๊ก หรือว่าเวลาเราทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สามารถบรรยายแล้วก็เปิดสไลด์นี้ไปนะครับ นี่นะครับ ผมใช้เป็นเขาเรียกว่าโฆษณาใน Facebook นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็น เอาไปยิงโฆษณานะครับ ผมก็สร้างแบบนี้เลยครับ นี่ครับผมสร้าง ถ้าใครที่โดนผมยิง ad บ่อยๆนะครับ ก็จะเจอเนี่ยผมใช้ในนี้นี่เองนะครับ นี่ฮะ ยิงโฆษณาใน Facebook นะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็ทำเป็นหน้าปกในบล็อกนะครับ ผมทำบล็อกขึ้นมา ผมก็ใช้รูปจากในนี้นะครับ เนี่ยยิง ad นะครับ ผมใช้อันนี้หมดเลย เนี่ยแล้วก็ทำเป็นหน้าปกใน YouTube นะครับ thumbnail ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ Photoscape นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาใช้ตัว นี่ครับ ผมใช้ Canva หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าผมใช้ทุกวันเลยว่างั้นนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆ ผมใช้ตัวโปรเลยนะครับ ก็คือเสียตังค์ให้ Canva เลย เพราะว่าตัวฟรีเนี่ยนะครับ มันก็ดีแล้วนะครับ พอมาใช้ตัวโปรเนี่ยนะครับ ยิ่งดีกว่าอีก เพราะว่ามันมีรูป เมื่อก่อนเนี่ยผมเสียให้ Shutterstock เนี่ยเดือนละพันกว่าบาทนะครับ ก็คือได้ สิบ รูปนะครับ แต่พอผมมาใช้ตัว Canva Pro ปุ๊บนะครับ รูปมีให้ใช้ไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็มีวิดีโอเจ๋งๆ คือถ้าใครที่ทำพวกตัดต่อวิดีโอใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าเวลาถ้าเราไปดาวน์โหลดวิดีโอที่เป็นแบบสวยๆนะวิดีโอสต็อกเนี่ยนะครับ แพงมากถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ Canva Pro ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัว Canva เนี่ยนะครับ มีให้ใช้เยอะสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเหมือนวิดีโอนี้นะครับ ที่ผมทำตรงตรงนี้นะครับ เนี่ยผมทำเอาวิดีโอมาเป็นฉากหลังนะครับ ก็สวยงามเลยทันทีครับ อันนี้คือผลงานจาก Canva Pro นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็อันนี้แสดงให้ดูนะครับว่าเออผมผมใช้แบบนี้นะนะครับ ผมใช้ยิง ad ผมใช้ทำแบนเนอร์ทำบล็อกนะครับทำสไลด์นะครับทำอีบุ๊กผมก็ทำนะครับ ผมใช้เนี่ย ผมใช้มันหาเงินเยอะมากใน Canva นะครับ ใครที่ใช้ทำแนวแนวเดียวกับผมนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมาใช้ Canva ดูนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ ก็กลับมาที่แล้วเราจะหาเงินกับ Canva ได้ยังไงนะครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่ใช่นักการตลาดอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า Canva มันทำอะไรให้เราได้บ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้นะครับว่ามันมีประโยชน์กับใครนะครับ มันทำอะไรได้บ้าง แล้วเราจะได้ไปหาว่า เออ มันจะไปช่วยเหลือหรือว่าแก้ปัญหาให้ใครได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะให้ดูนี้นะครับ ผมกลับไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ นี่เขาก็จะถามเลยนะครับว่าอยากจะทำอะไรนะครับ มี Instagram Post นะครับ โพสต์ใน Instagram ก็ได้ ทำโลโก้ก็ได้นะครับ ทำโปสเตอร์ ทำวิดีโอก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ทำวิดีโอก็ได้ Instagram Story ก็ได้นะครับ Resume ก็ได้อีกนะครับ ทำการ์ดนะครับ Facebook วิดีโอนะครับ รับทำอะไรได้หมดเลยครับ ทำเป็น อีบุ๊ก ทำเป็นการ์ดนะครับ ทำเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราบอกว่า เออ เราทำไม่เป็นล่ะ ทำยังไงนะครับ ลองคลิกเข้าไปดู สมมติว่าผมจะทำอินโฟกราฟิก สิ่งที่ Canva มีให้เนี่ยนะครับ ก็คือเขามีสิ่งที่เรียกว่าสำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับ เนี่ยฮะ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย มันมีเยอะมากๆเลยนะครับ คนที่มีความกังวลว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราไม่เก่งเรื่องกราฟิกทำยังไงล่ะนะครับ เขามี template นะครับ มีรูปแบบที่ทำเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราแค่ปรับแต่งหัวข้อแล้วก็รูปภาพต่างๆ ให้มันเข้ากับลูกค้าเราต้องการจะทำ ไอ จี Story อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็น Instagram Post หรือว่าวิดีโอที่โพสต์ใน Facebook วิดีโอแบบนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าคนที่มีปัญหาทำไม่เป็นเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเสนอตัวได้ว่าเราทำเป็นแล้วเราก็จะทำให้ดูเป็นมืออาชีพเลยนะครับ มืออาชีพเพราะว่าอะไร เพราะว่า Canva เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Template เนี่ยให้เราพร้อมหมดแล้วนะครับ เราก็แค่ไปคลิกแล้วก็แก้ไขแก้ไขนิดหน่อยนะครับ ฟังแบบนี้เนี่ยคนที่เป็น พวกทำกราฟิกมืออาชีพเนี่ยก็จะเริ่มมีอคติกับผมแล้วนะครับว่าแล้วแบบนี้เนี่ยก็ตกงานเลยสิ มันก็ไม่เชิง มันก็ไม่ใช่แบบนั้นสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าความต้องการคนเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับ ถ้าคนที่เขาร่ำเรียนแบบมืออาชีพมาเลยนะครับ เขาก็สามารถไปรับเงินในระดับที่สูงขึ้นนะครับ งานนึงโปรเจกต์นึงเนี่ยก็คือหลายตังค์นะหกหลักเจ็ดหลักอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ต้องการอะไรที่มันยุ่งยากมาก อย่างเช่นทำโลโก้เนี่ยก็ไม่ต้องซับซ้อนมากนะครับ ก็คือขอแบบดูเป็นเอกลักษณ์น่ารักน่ารักนิดเดียวก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะครับ Canva มันก็ตอบโจทย์ง่ายๆนะครับ หรือว่าทำเป็นข้อมูลทำเป็นสไลด์โชว์ง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูมืออาชีพด้วยเนี่ยในราคาที่ไม่แพงมากเนี่ยนะครับ Canva ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ มันจะคนละตลาดกันนะครับ ไม่ได้แบบว่ามาเรียกว่าหักราคาตัดราคากันอะไรทำนองนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งมากกว่านะครับสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องการทำเองนะครับ ซึ่ง Canva เนี่ยมันก็ทำได้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้หมดแล้วว่า Canva มันสามารถทำอะไรให้เราได้บ้างเนี่ยนะครับ แล้วเราจะไปหาเงินจากไหนนะครับ เราก็ไปหาที่ที่คนเนี่ยมีปัญหาอย่างเช่น สมมุติว่าผมต้องการทำการ์ดโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมอยากจะหาร้านที่เขารับทำออนไลน์เนี่ยทำยังไง ผมก็ไปที่ Google แล้วก็ค้นหาในเว็บไซต์หนึ่งนะครับ หรือว่าผมจะไปที่นี่นะครับ ก็คือ fastwork dot co นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเราก็เอาสิ่งที่ใน Canva มีนะครับ ไปเปิดร้านนะครับ ไปรับทำใน fastwork dot co นั่นเอง ก็คือรับออกแบบโลโก้ รับออกแบบหน้าปก รับออกแบบ thumbnail ใน YouTube นะครับ รับตกแต่งแฟนเพจนะครับ เนี่ย Canva สามารถทำให้ได้หมดเลยนะครับ เราก็ไปรับจ้างนะครับใน fastwork dot co หรือว่าถ้าเรามีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษพิมพ์ภาษาอังกฤษได้เนี่ย ก็ให้เราไปที่ fiverr dot com นะครับ fiverr dot com เนี่ยนะครับ มันก็เป็นของต่างประเทศนะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วสิ่งที่ผมบอกว่าเอา Canva ไปรับงานเนี่ย มันมีไหมเนี่ย เนี่ยผมให้ดูตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าเขาจะใช้ Canva นะครับ แค่ Canva กับ พี เอส เนี่ย Photoshop นะครับ เพื่อที่จะแต่งอะไรให้เราอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย graphic design ใช้ Canva แล้วดูคนเนี่ยครับ คนเนี่ยใช้บริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยนึงนะครับ มันมีคนต้องการนะครับ มันมีความต้องการ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนมีตังค์แต่ว่าไม่อยากจะไปเสียเวลาไปงมเองนะครับ เขาก็จะจ้างให้คนทำนะครับ เขาก็จะมาหาซื้อคนที่รับทำเนี่ยใน Fastwork ใน Fiverr dot com นะครับ หรือว่าจะเป็น Freelance Bay หรือว่าเราสามารถไปสร้างแฟนเพจได้เช่นกันนะครับ สร้างแฟนเพจขึ้นมาเลย ประมาณว่ารับทำเว็บไซต์ รับทำแฟนเพจนะครับ รับทำวิดีโอใน TikTok รับทำวิดีโอ รับตกแต่งวิดีโอนะครับ อะไรก็ตามที่ในเนี่ย Canva มีเนี่ยนะครับ เราก็ลองดูว่าเราเออถนัดอันไหนเนี่ย เราก็ลองเอาไปโพสต์นะครับ คือถ้ามันมีคนทำได้เนี่ย ก็แสดงว่า มันสามารถหาเงินได้ มันมีคนได้เงินจากสิ่งนี้ไอ้โมเดลนี้นะครับที่ผมบอกเนี่ยนะครับ คือผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับ ผมก็ไปเจอว่าคนใช้ Canva หาเงินเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อะไรที่มันมีคนต้องการนะครับ แล้วก็มันมีเงินอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ไปขอแจมกับเขาบ้างนะครับ โดยเราอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อย สมมุติว่าเราลองมองในมุมของคนที่ทำขายของใน Lazada ใน Shopee ดูซิ หรือว่าคนที่ขายของใน Marketplace นะครับ พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีของสินค้าจากประเทศจีน หรือว่าสินค้าที่เหมือนเหมือนกันหมด หรือว่าสินค้า โอ ท็อป แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราสามารถตกแต่งรูปภาพเนี่ยให้มันดูสวยงามด้วยการทำ die cut ตกแต่งให้มันดู professional ดูมืออาชีพ รูปของคุณที่เอาไปลงขายใน Facebook Marketplace ใน Shopee ใน Lazada จะดูโดดเด่นขึ้น เนี่ยคุณสนใจไหม เรารับตกแต่งให้รูปละเท่าไหร่ก็ว่าไปเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เนี่ยเราไปหาคนที่มีปัญหาแล้วเราก็เอาสินค้าเนี่ยไปนำเสนอเขา มันก็ได้แล้วนะครับ เราก็ไปประกาศในกลุ่มกลุ่มต่างๆ ก็ได้ว่ารับตกแต่งรูปอะไรก็ว่าไปนะครับใน Marketplace อะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่าเราจะรับทำฟรีก็ได้ พอเรารับทำฟรีเสร็จปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น portfolio ครับ เราเคยทำให้คนนี้มาแล้วนะ นี่คือรูปตัวอย่างที่เราทำให้ลูกค้าเรานะ คนเห็นคนอาจจะชอบใจนะครับว่าเออก็สวยดีนะ เพราะว่าคนขายอีคอมเมิร์ซทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ก็สิ่งที่เขาขาดก็คือการตกแต่งรูปหรือว่าการคิดแคปชั่น การเขียนข้อความในรูปเนี่ยให้มันสะดุดตาแล้วก็อยากจะซื้อนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องว่างที่เราสามารถใช้ Canva เนี่ยไปช่วยหาเงินได้นะครับ อันนี้ก็คือช่องทางแรกก็คือเอาไปรับจ้างนะครับใน Fastwork ใน Fiverr ใน Freelance Bay ในเพจในกลุ่มต่างๆนะแล้วก็เราก็เอาลองไปเจาะนะครับกลุ่มพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการใช้รูปภาพให้มันแตกต่างนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งไอเดียนะครับหรืออีกหนึ่งไอเดียที่ผมบอกก็คือรับสร้างแฟนเพจก็ได้นะครับ เราก็จะได้แฟนเพจสวยๆที่ดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ภาพเนี่ยมันดูแบบมีมิติขึ้นอะไรเงี้ยรับทำเป็นแบบ quote คำขวัญหรือว่าเป็นคำคมอะไรเงี้ยนะครับ รับทำแบบนี้ก็ได้ ไอเดียมันมีเยอะครับ เราแค่ไปหาคนที่เป็นลูกค้าให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ลูกค้าเราอยู่ที่ไหนเราต้องหาให้เจอนะครับ ก็ประมาณนี้ สุดท้ายนะครับก็คือ Canva เนี่ยนะครับ มันมีระบบ Affiliate ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ Earn Money with Canva Pro นะครับ ก็คือระบบ Affiliate นั่นเอง เราก็แค่ไปแนะนำเราจะได้ลิงก์มาเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยเราจะได้ลิงก์มาแบบนี้นะครับ เราก็เอาลิงก์นี้นะครับไปโปรโมทนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยเราเอาลิงก์นี้นะครับไปให้คนอื่นมาสมัครต่อเรานะครับ ด้วยการที่เขาสมัครแล้วก็ทดลองใช้แล้วก็จ่ายเงินแบบโปรนะครับ ก็คือใช้ Canva Pro เนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Canva นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยแล้วทำไมเขาจะต้องมาใช้ Canva จะต้องซื้อผ่านลิงก์ของเราด้วยนะครับ ก็คือเราก็ต้องบอกไปนะครับว่า Canva มันดียังไงนะครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีเลยก็คือเราทำ YouTube ขึ้นมานะครับทำ YouTube ในหรือว่า TikTok ก็ได้ สอนวิธีการใช้นะครับ Canva ในการตกแต่งนู้นตกแต่งนี้นะครับทำ die cut นะครับทำการ์ดนะครับ หรือว่าตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยเราสอนสอนฟรีนะครับ จะสอนฟรีใน TikTok ก็ได้ หรือว่าจะสอนฟรีในแฟนเพจนะครับ ใน YouTube ก็ได้ทำเป็นวิดีโอขึ้นมานะครับ สอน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  พอคนสนใจเนี่ยนะครับ เราก็บอกว่าสมัครผ่านลิงก์เราสิ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคู่มือที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยการใช้ Canva เนี่ยนะครับ แนะนำให้ฟรีเลยเป็น อีบุ๊กแจกให้ฟรีเลยถ้าสมัครผ่านลิงก์เรานะ หรือว่าเราจะมีคอร์สออนไลน์ เราจะมีติวส่วนตัว เราจะเปิด Zoom ใช้โปรแกรม Zoom ในการที่จะ train ส่วนตัวเลยว่าให้คุณใช้ Canva เป็นได้เร็วที่สุดนะภายใน สาม ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ คนก็ยินดีที่จะสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับ หรือว่าคน search ใน Google ใน YouTube แล้วก็ไปเจอวิดีโอที่อยู่ใน YouTube ของเรานะครับ แล้วเขาสนใจอยากจะใช้ Canva บ้างนะครับ แล้วเราก็บอกว่าลิงก์นะครับสมัครเนี่ยอยู่ใต้วิดีโอนะนะครับ คนก็สมัครผ่านต่อเรานะครับ ก็ประมาณนี้เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นแล้ว อันนี้ก็คือเทคนิคการทำ Affiliate กับ Canva นะครับ ก็คือให้คนมาสมัครต่อนั่นเอง ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือการใช้งานนะครับ Canva เพื่อหาเงินออนไลน์นะครับ ใครชอบวิธีไหนเนี่ยก็ไปทดลองใช้ดูนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับก็ใช้แทบทุกอย่างนะครับ เพจ YouTube นะครับ หรือว่าบล็อก หรือว่าทำเป็นวิดีโอทำโอ้โห คือผมทำใช้แทบทุกอย่างเลย บอกเลยว่ามันคุ้มมากนะ แล้วเจ้าของเนี่ยก็กลายเป็นเศรษฐีพันล้านไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขาสร้างไอตัวแพลตฟอร์ม Canva ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ แล้วก็ถ้าเราใช้ Canva Pro เนี่ยเราสามารถใช้วิดีโอ หรือว่ารูปภาพสวยๆ ในที่ปกติเราต้องเสียตังค์เป็นหลายร้อยร้อยหลายพันต่อเดือนเนี่ยนะครับ ก็ใช้ฟรีๆเลย เพียงแค่สมัครเป็น Canva Pro แค่นั้นเองนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าใช้ดีก็เลยมาบอกต่อนะครับ ถ้าใครสนใจสมัคร Canva Pro เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็คลิกสมัครผ่านลิงก์ผมได้นะครับ แล้วก็ลองไปทดลองใช้ดูนะ จะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินกับ Canva นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ไปกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ